สวัสดีครับ สำหรับท่านที่ผสมกว่างนะครับ แล้วก็มันผสมเมินนะครับ บ่ออกตั้งมาเดียวนะครับ ผมจะแนะนำวิธีเคล็ดลับให้ดูนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ กู้นี้กับกู้นี้เนี่ย ผมผสมสามกู้นะครับ <coughs> นี่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ แต่สองกู้เนี่ย บ่เสร็จเตื้อ จริงๆ แล้วมันถึงเวลาแล้วนะครับ วิธีก็คือเป่านะครับ เป่าเลยครับ ดูเนอะ เดี๋ยวผมจะเป่าให้ดูเนอะ นะครับ วิธีที่หนึ่งเป่านะครับ วิธีที่สองก็คือว่าใช้พัดลมเป่า <laughs> เอาที่คาดเป่านะ ดูพัดลมเป่านะ เนี่ย ถ้ามันโดนลมมันจะออกนะครับ เนี่ยครับ ออกละ เรียบร้อยละ เห็นก่อ นี่ออกเลย ออกทั้งสองเลยนะครับ เป่าครับ เป่าแล้วก็พัดลม มากับพัดลมตั้งนะครับ ออกเลย นะครับ เอาไปลองใจ๊กั๋นดูนะครับ